แมวตัวดังๆเขามานั่งอยู่หน้าบ้านเขาไว้ละทะเบียนเมื่อเช้านี่ คือข้ามมาบุญ เด้ ข้ามมานั่งอยู่เฮียนเฮาตูดตูดอยู่เมื่อเช้า งามงามนึงว่าแมวเขา เอ๊ะกระดิ่งคือบ่ใส่ให้มัน
ตัวอ่อนก็ตอกมาเบิ่งงามหลาย
ไปไล่หนูไปลูกไปไล่หนูเด้อ ไล่หนูไปจุ๊บจุ๊บไล่หนูเด้อจุ๊บจุ๊บ
ก็มันจะว่าหนูมันสลาด จะบอกจะว่าหนูมันสลาดคือฝรั่ง
เอ้ยสวัสดีค่ะท่านผู้ชม เออ
สูตรหวยรัฐบาลไทยวันที่หนึ่งธันวาคมนะคะท่านผู้ชมคะ หวยรัฐบาลไทย ออกติดวันพามัส งวดนี้จะงวดที่สามนะคะท่านผู้ชม อ่ะรอติดตามกันนะคะว่าจะ
ยาย
เป็นนังใดสูตรคุณยายนะคะ
ยายเล่นเก่า ยายเล่นเก่านี่เดี๋ยวสูตรยายก็ได้
สูตรคุณยายนะคะคุณยายเพิ่นก็ให้เด่นเก้านะคะก็น่าเสียดายนะคะท่านผู้ชมคะดูซอยกันแน่นอนกะ เก้าห้าหกเก้านะคะเจ็ดแปดนะคะท่านผู้ชมคะกะ
ให้สามหก
น่าเสียดายมากๆนะคะก็ตามต่อนะคะท่านผู้ชมคะตามต่อเนาะงวดวันที่หนึ่งธันวานะคะ อ่ะท่านผู้ชมคะสูตรแรกนะคะสูตรยาวนะคะท่านผู้ชมคะไผที่ ติดตามสูตรหวยคุณยายนะคะ ก็จะรู้นะคะว่าสูตรหวยคุณยายนะคะเข้าบ่อยมากนะคะ ถ้าบ่เข้าก็รุดแต้มนะคะท่านผู้ชมคะ
วันที่หนึ่งท่านบ่ท่านว่าบ่
ธันวาค่ะหนึ่งธันวา
เฮ็ดตัวท่อหลุดเนาะเด้เนาะ
จะทอคอค่ะคอควายค่ะคุณยาย
นี่บ่
ค่ะ เออ เพราะว่าขึ้นเดือนใหม่แล้ว
เดือนที่สองเลยเนาะ
แม่น หกห้า อ่ะระวังหกหาน้ำเด้อไก่ปีใหม่แล้วนะคะท่านผู้ชม
ผลออกตัวใดเนาะหาเบิ่งผลออกของเพิ่นก่อน
อ่าผลออกนะคะหนึ่งสองหนึ่งนะคะ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปดเก้านะคะล่างหกสี่ค่ะคุณยายขาอ่าท่านผู้ชม สูตรก็มีเขามีรุดนะคะเอาไปเป็นแนวทางวิเคราะห์ไตร่ตรองดูก่อนที่จะเอาไปลงทุนนะคะ เอ่อ ยายหนึ่งสองหนึ่งค่ะยาย หนึ่งสองหนึ่งนะคะไม่ใช่สองหนึ่งสองนะคะ
นี่ดี นี่เด้ มันแม่นอยู่บ่
หนึ่งสองหนึ่งนะคะ โอ้ยมาถามแอด
แม่นอยู่บ่
แอดสิพลาดได้บ่ หนึ่งสองหนึ่งค่ะ อืมกาออก
เอายายเขียนผิดเนาะท่านผู้ชมเนาะ
เขียนใหม่เออ แมนหนึ่งสองหนึ่งเจ็ดแปดเก้าเขียนหลุดคุณยาย
ยายเขียนผิด อืม ผลออกทั้งเทิงนี่เนาะ
จ้า
โอ้ใส่ไตเนาะอ่ะเขียนใหม่ท่านผู้ชม หนึ่งสองหนึ่งบ่
จ้าหนึ่งสองหนึ่ง
หนึ่งสอง หนึ่งจังสิบ่อีเด้
จ้าหนึ่งหนึ่งเออเจ็ดแปดเก้า
มาสั่งว่าเถอะ
โอ้ยเลขละงามแท้เหลือแต่สิถือรางวัลที่หนึ่งตัวนี้
โอ้ยมาสั่งเป็นจังสี่บ่เนาะ
อืม
หนึ่งสองหนึ่งอืม
ล่างหกสี่
เขียนสูตรยาวก่อน
สูตรแรกของคุณยายก็คือสูตรยาวนะคะท่านผู้ชมคะสูตรยาวก็จะมีชุดสามตัวสิบชุด
สูตรยาว
สองตัวล่างสิบชุด
เขียนแยกคือเก่าน่ะท่านผู้ชม บ่จับให้
เอามึงอย่าไล่งูมาทางพี่เด้อบักอันนั้น
ได้หยัง
บักวันแมวดำ
บ่อะไรงูมา
หนูอย่าไล่งูมาหาแม่นะลูก
ไม่เอาอยู่ดิ
กำลังเขียนสูตรอยู่
มันเป็นสีกับตาหมากเนาะ
นี่เนี่ยไอ้เหนียว
ไอ้กระตานี่คุ้นๆไหม ตาเนี่ยรู้สึกว่าเป็นคุ้นๆตาเลย
ค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวให้คุณยายเขียนสูตรก่อนเนาะเฮากลับมาดูน้องเหมียวซะก่อน บักทองคำนะคะ
เจ็ดแปด โอ้ ว่าออกก็คือออกคักแท้อันเพิ่นก็ เขียนแห้งบ่ได้ เก้า แปด ปาดหมึกไม่ได้มันคือออกคักเลย มาซุ่ม <laughs> หมึกใหญ่มาออกดีแต่ว่า
สนใจสูตรหวยนะคะ
แม่นบ่ล่ะ มันคือไปจั่งซั้น
เว้ย จะบ่เบิ่นบ่ยายขึ้นมาทรงนี้
ว้าย อ
แปดแปดืเก้าเก้านะคะแอดเรชอบนะคะโอ้ยงวดก่อนอย่าลืมเด้อผู้ขาให้ศูนย์ศูนย์เนาะ
ม
มางวดนี้ก็อย่าว่ากันเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ได้ให้เด้อ
นี่เอาศูนย์ขึ้นมารัดเป็นแถวลงพี่ไว้
โอ้ยเก่าเก่ายาย ฟันเม็ดเดียวรถเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ โอ้ยเด็กหน่อยพักเที่ยงนะคะท่านผู้ชมบัดนี้นี่มาโพดโพบักโม่บักแตงใช่บัดนี้นี่ เสียงแตกบึมบึม
สีแดงอยู่ตรงนี้
<laughs>
บ่แม่นเสียงคนฆ่ากันเด็กน้อยมันแล่นหยอกกัน
เขาจะเข้าใจว่า
หน้าติดโรงเรียน
เด้อแอดเลย เอาไปพักเสียง
โอ้ยเลขแปดก็ได้ เลขแปดเด้อท่านผู้ชมเลย ก้อยเขียนอยู่ดิ มึกคือออก
จ้าซ่าๆยายถ่ายเป็นชั่วโมงก็ได้
มึกคือออกว่ะ จักหน่อยคือดังเถอะอีดิ
ดังก็บ่ค่อยเข้าดอกอยู่ไกลอยู่
เฮาเฮาอันนั้นเสียงบ่ได้ว่ะ
เมื่อคุณยายเกี่ยวข้าวบัด
ล่างหกสี่ หนึ่งบน
ค่ะ ชุดบนชุดล่างนะคะ
เขียนเบาๆอยู่ด้วยนะ เขียนมือเบาๆดินี่
อืม แอดมากมักสูตรยาวของคุณยายนะคะเพราะว่า มันดูง่ายไหมท่านท่านผู้ชม แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเจาะ เข้าบ่เนาะ
เขียนมือเบาอยู่
วันพระอีกแล้วนะคะวันพฤหัส หนึ่งวันที่สองวันจันทร์สามวันอังคารสี่วันพุธห้าวันพฤหัส
เขียนมือเบาๆมึงดิ เก็บตัวเลยเนาะ
หกสี่แล้วหกห้าก็ได้เด้อเนาะ ล่าง
นี่เด้ อืม นี่คือหลัดไว้
หืม
คือหลัดไว้
เบิ้ลแล้ว
หลัดไว้ สิเป็นเจ็ดเก้า
อืม อืมเนาะเออเจ็ดเก้าก็คืออยู่ยาย
อืม ง่าย
เลขตัวเก่าก็คืออยู่นั่นแปดเก้าก็คืออยู่
นั่น
อืม เป็นแปลกๆเนาะยายเนาะ
อืม
ออกวันพระเอาตัวเก่ามาออกก็ได้เด้อท่านผู้ชมค่ะ
เสี่ยวเสี่ยวเจ็ดเก้าให้ท่านผู้ชม
อ่างวดนี้ก็หวยสัญจรหรือเปล่า
เอา แก็บเป็นเก้าเจ็ดดอก
หวยสัญจรลำปางหรือเปล่าค่ะท่านผู้ชมค่ะถ้าแอดจำบ่ผิดนะคะ สัญจรตรงกับวันพระด้วยนะคะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะ
อืม ปาดมาตัวใหญ่ท่านผู้ชม
ค่ะคุณยายตัวใหญ่ๆเลย
อืม เขียนมือเบาอยู่เด้เด้
จอเน้นมาแล้วนะคะเก้าเจ็ดเจ็ดห้านะคะ
อืม นี่เอาตัว เอาตัวอยู่ทึ่งยังสิ อืม นี่ก็หกเจ็ดนี่ก็หกเจ็ดนี่ก็หกเจ็ด
อืม
อืม
อืมตัวเลขแปลกๆเนาะยายเนาะ
มานี่ก็เจ็ดแปดมานี่ก็เจ็ดแปด แปลกแต่ศูนย์มาลัดซุ่มนี่ไว้แล้วนี่เมื่อเรียกเสียบ่ไปใส่บ่
นั่นแล้ว นั่นแล้วว่าไปใส่แล้ว
อืม เก่าเก่าให้นำกันนะ
อืม เก้าเก้าเก้าก็คืออยู่ได้ยาย เนาะ
ปานมาตัวใหญ่ท่านผู้ชม
เก้าสามตัวก็คืออยู่ได้ท่านผู้ชมเก้าเก้าเก้า
ไม่ โอ้ยนี่เก้าเจ็ดนี่มาเข่าอยู่ตัวนี้นี่
อื มเนาะ
เก้าเจ็ด นี่หาสามอยู่เทิงนี่
ตัวเลขมาแปลกๆ
หาสามอยู่เทิงตัวนี้เอาหาสามน้ำกันเด้อ
ค่ะคุณยาย อ้าว ห้าสามกับคุณคุณอยู่เด้อท่านผู้ชมเอ้ย
นี่เด้อยู่เทิงตัวนี้
รู้สึกว่ามาสูตรแอดอยู่เด้
อันนี้เจ็ดเจ็ด
ชนกันเนาะ
อืม
ห้าสามห้าสี่ยาย
นี่ไหมนี่ไหม
บ่ เอาเลยยาย
อืม
แปลกๆเนาะ
ตัวนี้ดิ
อืม
สิเอาหนึ่งสองดอกนี่
อืม
นี่นี่นี่เป็นแถวลงมาเลย นี่ นี่
อืม
อืมอืมอืม อืม
อืม
เฮ้ยมันผิดแต่ลัดไว้เนาะ สังเกตลงซอยกัน เก่าก็เป่าก็เอาแล้วล่ะเก่าเก่านี่ล่ะ
อืม เก้าเก้านะคะ ที่คุณยายบริจับให้นะคะเบิ่นก็มีแปดแปดเก้าเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสาม ไล่ลงไปเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
<laughs>
ผู้ใดทุนหลายก็ศูนย์ศูนย์หอดเก้าเก้าเลยนะคะ
ปาดมันคือคัก ออกคักคือ
อ่ะคุณยาย มีตัวใดอีกบ่จ้า
อืม
อ่ะ ตัวใดที่คุณยายมักสุดๆก็วงกลมให้น้ำเนี่ย
โอ้ยเห็นสิ ปากกาสีแดง
หลายบวกอยู่นะสีแดงยาย
นี่ตัวนี้เด้
เอาเทออกมาเบิ่งกันนะ
อ่า
เบิดอีหลีติ
โอ้ยนี่เด้ มันแม่นแดงบ่ล่ะ
<laughs> แดง หัวก็กุดๆแล้ว
นี่เด้ท่านผู้ชม
กล่องก็จะเป็นต้องได้ฝืดๆฝาดๆนะ อ่ะ เดี๋ยวย้ำตัวเลขนิดนึงนะคะย้ำตัวเลขก่อนเนาะ อ่ะตัวเลขนะคะในชุดเลยนะคะแปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองหนึ่งสองสามสองสามสี่หวยเหล็กเลี่ยงอีกแล้ว สามสี่ห้าสี่ห้าหก ห้าหกเจ็ดเจ็ดหกแปดนะคะ อ่ะชุดล่าง
หกเจ็ดแปด อืม
เออก็หกเจ็ดแปดละชุดล่าง
อืม
เจ็ดห้าแปดหกเก้าเจ็ดศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองศูนย์ สามหนึ่งสี่สองห้าสามนะคะ
มาอีหยังลูกโอ้ย
แต่คุณยายเจาะเน้นห้าชุดนะคะมีเก้าเจ็ดเจ็ดห้า เก้าเก้าห้าสามหนึ่งสองนะคะอันนี้คือสุดยาวนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
อืม ถ้าท่านผู้ชมมักซุมนี้ก็ให้เพิ่นเบิ่งเอานำตัวใดยายบ่จับก็ได้
ค่ะอ่ะ
คันมักเรียกเอา
สิบชุดในสูตรนะคะท่านผู้ชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะเป็นกำลังใจเนาะ
อืม